เราจะดูตามสภาพอากาศแล้วก็สภาพอาการของอ้อย ก็มาให้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสิ้นสุดของทุกปีเนี่ยประมาณพฤษภา
อืม
ถ้าไม่ไหวจริงๆ ช่วงพฤษภานะต้องเติมอีกที
อืม
อย่างปีก่อนนู้นนะแล้งนาน
หลัง หลังจากนั้นก็ดูอาการอีกทีหนึ่ง
ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ที่ที่ทำมา หกเจ็ดปีเนี่ยแปดปีเนาะทั้งหมดอะ
น้ำอ้อยมา
ไม่ไม่เคยให้น้ำหลังพฤษภา
เพราะฝนมันมา
น่าจะมันมา
ฝนมารับช่วงต่อใช่ไหมก็เบาใจเบาแรง
ครับ
แล้วถ้าเป็นอ้อยใหม่อะ
ถ้าเป็นอ้อยใหม่นี่หลังจากปลูก หนึ่งคือหนึ่งวัน ต้องให้เลย มากน้อย ตามพื้นความชื้นในดินที่มีอยู่ความชื้นเดิม
อืมอืม
หลังจากนั้นก็ ดูอาการอ้อย หรือสภาพดินอย่างเช่นดินแป้งเนี้ยเราทำละเอียดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
เราทำละเอียดแล้วอ้อยจะขึ้นยาก
ใช่มันจะ
แล้วเราหยดน้ำมากก็ไม่ได้
มันจะแน่นเลย
หน้ามันจะตึง
อืม
อ้อยก็ขึ้นยาก
แพ็ค
นั้นเราต้องให้ทีละหน่อยแต่เราให้ถี่ขึ้น
ครบถ้วนกระบวนความรู้แล้ว
เออ ค่ะ